กราบสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักและก็เคารพทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปขอเชิญพี่น้องพบกับรายการขอทองแดง โดยน้าหลวงราเชนกิ่งทองครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ คอทองแดงแล่งคำตายสร้างจุดไม้ได้ผูกพันโอ้นี่แล้วลูกดามควันคนทองแดงแล่งทองแดงพี่น้องแล้วแล่งบานบานเสียงขับขานเพื่อยืนยัด นี่แล้วสิ้นวัฒนธรรมเอกลักษณ์รักษาวายให้พี่น้องดามควานทองของชาวใต้ แล้วว่าไทยสยามไปอยู่ในไม่ลืมทิ้นแล้วสิ่งดีงามเหลืองหรือนามคนสะโต งอแล้วว่าคอทองแดงโอ้ นี่แหละว่าเหลืองหรือน้ำคนจะโตพี่น้อง แล้วว่าคนคอทองแดงนะพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการคอทองแดงกับผมน้าหลวง ราเชนกิ่งทองนะครับพี่น้องครับวันนี้หลายคนอาจจะแปลกใจว่าใช่น้าหลวงมากันเต็มคอไปใช่ไหมนะครับ <laughs> วันนี้รายการคอทองแดงครับพี่น้องครับ เป็นวันพิเศษ กับ ผมได้รับเกียรติจากคุณแม่เยิมนะครับเรืองดิษฐ์ ผู้ใหญ่บ้านจาก หมู่หนึ่งตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชปราชญ์ชาวบ้านจากนครศรีธรรมราชนะครับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของประวัติศาสตร์ของเมืองนครและ ลูกเรื่องของลูกปัดโบราณนะครับกับความเป็นมาของเมืองนครเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก คุณแม่เยิมเรืองดิษฐ์นะครับซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านแห่งจังหวัดนครด้วยและวันนี้พี่น้องครับ คุณแม่ก็ได้ ให้เกียรติให้ผมได้ขึ้นคอสำหรับพระชุด นาคามนะครับ เป็นพระประจำบ้านประจำเมืองของนครศรีธรรมราชกันเลยทีเดียวพร้อมด้วยลูกปัดโบราณนะครับแต่ตอนนี้นะครับคุณแม่เยิมเรืองดิษฐ์นะครับพร้อมแล้วที่จะมาพูดในสำเนียงทองแดงให้พี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศและพี่น้องในอาเซียนได้เราเรื่องราวของชาวเมืองนครและสำเนียงภาษาถิ่นภาษาใต้ของพวกเราในการเผยแพร่รักเหงารวมกันกับผมเรียนเชิญผมกับคุณแม่เยิมกับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ครับวันนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมือใส่แว่นนิด
ค่ะ
รู้สึกว่าครั้งนี้มันออกกล้องดีว่า
ตกใจเม็ดเลยพี่น้อง จ้านตกใจเม็ดตกใจ
ครับ
นึกว่าหยอดประสาทฮักเลยเนี่ย
ครับ
ที่มาอยู่ที่คอของนาล่วงนี่ค่ะ
ยศสถานไม่ฮักไงคุณแม่แต่ว่า
นึกว่าพระ อะไรนึกว่ามาจากประโยชน์ประสาทค่ะ
คอนี่ฮัก
ค่ะไม่ฮักหรอกค่ะใจสู้ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
ใจสู้ค่ะ
ข้องเท เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของนครศรีธรรมราชเลยใช่ไหมคุณแม่จุดนี้
มันปนีกะ
ครับ
ถ้าเรามีไวน์อยู่ที่บ้านก็ใช้อยู่ในตู้
ครับ
บางทีก็ชายถ้าเปลี่ยนเบียดไปท่านนี้เช่นแล้วเช่นแล้ว
ครับ
แต่วันนี้เมื่อมาอยู่ที่โคนาล่วงมันได้เห็นวัฒนธรรมนี่แหละก็เขาเรียกว่าต้มเมืองนครครับ
อ๋อนี่
ต้มเมืองนครครับ
กรอบจะเป็นเครื่องต้มนะครับ
กรอบเป็นต้มกับเมืองนครที่อื่นไม่มีนะนอกจากเมืองนครเท่านั้น
อ๋อครับคุณแม่ครับ
พระเก่าค่ะกรอบสวย
กรอบซวยซอย
ซอยสวยค่ะเป็นซอยลูกปัดโบราณเขาเรียกว่าธาราวดีเขาเรียกว่าซอยลูกปัด
ซอยซวย ครับ ครับ
อะไรมาอยู่บนคอคนล่อล้อเลยค่ะ
นั
การดึงเล่ได้แล้วจะเกิดขึ้นค่ะนี่แหละค่ะนี่อย่าจะเดินไปข้างหลังนะลุงนะ
่น ครับ
เป็นห่วงค่ะ
ที่พวกไปเดินเข้าไปในชุดพระที่
ค่ะเป็นห่วง
บ่ช่วยเลยที่ชุดนี้เพราะข้องแท้มั้ย
เป็นห่วงอ่ะควรไปเป็นถึงสูตรปลาเลยค่ะ ค่ะ
เพื่อนที่ชาโคตรรู้เลยก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับรายการคอทองแดงวันนี้ คุยกันบ่ายๆนะคุณแม่นะคุณแม่มีข้าวคราว
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานกวีศิลปะ
ค่ะ
กวีดนตรี ศิลปะที่เมืองนครนะครับที่หาดทรายแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงทราบข่าวว่าที่หาดทรายแก้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่เป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ด้วย
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งอะไรกับคุณแม่ครับ
จริงๆเลยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านไปแล้วค่ะ
อ๋อครับผม ครับผมอดีตผู้ใหญ่บ้านนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ แต่เขาว่าปันนี้นะนะล่วงนะ
ครับผม ครับแม่ครับ
ย่อยยาวข้าวเลยออกไม่ได้
โอ้
คือผู้ใหญ่บ้านค่ะเป็นแล้วก็ต้องเป็นยาวไปเลยเมื่อข้าวไปแล้วก็ตายแล้วก็ยังอยากผู้ใหญ่อยู่นั่นแหละก็เลยต้องยอมรับค่ะ
เป็นยาวเลยนะ อ๋อทุกวันนี้ก็ยังเป็นผู้ใหญ่เยิม
อัน ยังเป็นผู้ใหญ่ยืมอยู่
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นใน โดยตำแหน่งแล้ว
ค่ะค่ะ แต่เขาก็ยังเรียกอยู่แบบนั้นเลยค่ะ
ครับผมก็แสดงว่าคุณแม่เป็นผู้ใหญ่ในใจของพี่น้องตลอดกาล
ค่ะ บางทีอาจจะไล่ลูกก็ได้
อะไร
เพ
ครับ
ราะคนไทยเราค่ะมันมีข้อร้อยๆค่ะ
ครับผม
ของกินพื้นบ้านกันร้อยๆค่ะเลยค่ะ
เคยถึงขี้มิ้นนังพี่
ถึงเคยถึงเกลือค่ะพออยู่ติดเล่ค่ะ
ครับผม ครับผม
แต่บ้านชาตินะนะลูกนะบอยเข้าใจกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ถึงน้ำทะเลจะเค็มชั้นใดแต่ปลาได้ห้าตายไหม ดังตัวชาติเลยค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
เขาว่าชาติใจดีแต่บางทีใจมาดีไหมแต่วันในเล่ใช่ไหมว่าใจใครเอาแต่ได้แล้ว
ครับ อ๋อ ใช่ก็เปิดตู้เล่กันไปเลย
เบอร์ตัวเลขค่ะเบอร์ตัวเลข
และรับได้ว่าวันที่3ถึงวันที่5พฤษภาเนี่ยแม้จะจัดงานเปิดตู้เล่ด้วย
ค่ะ เบอร์ตัวเลขค่ะเบอร์ตัวเลขค่ะ
ครับผม งานเทศกาลดนตรีกวีศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็ได้คุณพล
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณพลนักรบทางด้านวัฒนธรรม
ทางด้าน วัฒนธรรม
ของพี่น้องชาวใต้ด้วยนั่นคือ
ค่ะค่ะ อาจารย์เคยมาเรียวหน้าค่ะ
อาจารย์คทาวุฒิทองไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปเป็นหัวขบวนสำหรับงานนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าอาจารย์ไข่เนี่ยได้เปิดประตูธาราวดี
ค่ะ ค่ะ
ที่หุบกระพงจามกันไปแล้ว
ถูก
ทีนี้อาจารย์ก็จะไปเปิด จากธาราวดี
ค่ะ
ที่หุบกระพง
ค่ะ
สู่อาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ
ที่บ้านแม่
ค่ะ
กับในงานนี้นะ
เนี่ยนี่เลยค่ะ
ครับผม ก็วันที่3ถึงวันที่5พฤษภาคม
งานนี้มันไม่ใช่เช้าแต่คนนกค่ะ
ครับ
คนเมืองนครค่ะ
ครับ
มันต้องไปรวมตัวช่วยกันค่ะ
ครับครับ
เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีนี่ค่ะ
ครับ
คนอาศัยมานี่ค่ะ
ครับ
หน้าที่ของเจ้าบ้านคือทำไรมั่งเราก็ต้องไปช่วยอะไรกันนะ
ใช่ใช่ครับผมไปต้อนรับแขก
อันนี้ อย่าไปคิดว่าป้าเยิ้มอย่าไปคิดว่าอาจารย์เฮ้ยไม่ใช่ค่ะเป็นห้างของคนเมืองนครทุกๆคนค่ะ
ครับ ครับ ครับครับงานก็ทุกคน ครับ ครับ
ค่ะเชิญนะคะ
ครับผมวันที่3ถึงวันที่5 พฤษภาคมและวัน3
ค่ะ
4ก็จะมี ศิลปินจะมีเรื่องของกวีเมืองนครทั่วไป
ศิลปิน ถูกต้องท้องถิ่นท้องถิ่นค่ะท้องถิ่นค่ะ
ท้องถิ่นแต่วันที่ 5เนี่ยอาจารย์ค่อย
ค่ะอาจารย์เคยค่ะ
ครับผม แล้วก็จะมีการ งานนี้เพื่อว่าจะจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกปัด
เป็นลูกปัดไม่ใช่ทำแต่ลูกปัดอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
ที่บ้านมีข้อไม้ตำอย่าง50,000 ชิ้นค่ะ
โอ้
มีเยอะมากค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกมันดีหวานและ
ครับ
พูดปัญญาจะไม่เชื่อค่ะ
ครับครับไหมครับ
ตกไปถึงงานแต่แก้วค่ะ
ฮัดสายแก้วพี่น้องไปถึงฮัดสายแก้วและพี่น้องจะถึงอาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
กับการศึกษาเรื่องราวแห่งรักเหงาของชาวนคร
ค่ะ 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 ของเจ้านครค่ะ
ครับผมพี่น้องครับพักไปฟังบทเพลงของอาจารย์ไข่มาริวนากันสักหนึ่งบทเพลงนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าผมกับคุณแม่เยี่ยมจะรวมพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวต่างๆที่จะบอกเล่ากับพี่น้องนะครับครับพี่น้องครับมองย่างนกจบไปแล้วกับอาจารย์ไข่มาริวนาและวันที่3
ค่ะ
4 5นี้พี่น้องครับไปกันนะครับที่งานเทศกาลดนตรีกวีศิลปะที่หาดทรายแก้ว ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบ้านของคุณแม่ คุณแม่เยิมหรือว่าผู้ใหญ่เยิมของพี่น้องชาวหมู่หนึ่ง
บัวนึ่งดาขึ้นค่ะ
แต่ตาขึ้นนะครับผม คุณแม่เองนะครับพี่น้องครับเนี่ยลูกปัดไม่ว่าจะเป็นลูกปัดหรือว่า พระครูเมืองนครกรุนาคาม นาคามใช่ไหมครับแม่
บุญนาข้ามค่ะ
กรุนาคาม นี่เป็นส่วนหนึ่งที่คุณแม่ได้สะสมนะครับผมไม่อยากพูดคำว่าสมบัติแต่คำว่าใจคำว่าสะสมเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ศึกษากัน
ค่ะ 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 ถูกต้องถูกต้อง
นะครับได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกัน
จ้ะ
นะครับนี่คือในของผมทั้งหมดนี่ครับแค่ส่วนหนึ่งเอง
ค่ะ
ของที่คุณแม่นำพามาได้สำหรับวันนี้แต่สำหรับที่บ้าน
ค่ะ
เมื่อในคุณแม่ได้บอกว่ามีถึงกี่หมื่นชิ้นนะ
<laughs> มีลายหมื่นชิ้นค่ะ
หลายหมื่นชิ้นเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับ แม่ล่างจากบอกไปแล้วแม่เก็บให้ฉับรับรังได้ไหมนะ
ค่ะ ห้ามซื้อไหมค่ะคนเมืองคนไทยไม่ใช่ใจหัวใจไม่โจรค่ะ
เจ้าว่าหัวใจโจรอยู่เมืองไทยไม่ได้ใช่ไหม
อยู่เมืองไทยไม่ได้ค่ะคนไทยหัวใจรักชาติค่ะ
ครับผม ครับนี่คือพระกุณาคำนะครับที่คุณแม่ได้
ค่ะ ค่ะ
สะสมมาไว้ให้
นี่
หลูกให้ล้านเป็นมงคลกัน
ค่ะนี่คือยอดตุงค่ะนี่ยอดตุง
นี่คนนี้องค์นี้ยอดธงนะครับคุณแม่ครับ
นี่ใบยอดตุงค่ะค่ะ
กับนี่ยอดธงนะครับ
ค่ะ
พระยอดธงคงซึ่งเป็นพระ คนนครจะรู้เลยพระยอดธง
รู้ค่ะ
ครับสำคัญเป็นแบบไหน
คนที่ไหนก็รู้ค่ะ
ครับ
คนที่ไหนก็รู้ถ้าคนรักปลากันนะ
ครับผม
อันนั้นค่ะถ้าคนรักขี้เนี่ยไปอีกเว็บนึงค่ะ
ครับผมแต่รักชีก็ต้องอารัดครับอารัดชี
ค่ะอะไร
<laughs> องค์นี้ครับแม่ครับ
พระนางราค่ะ
พนังตรานะครับผมพนังตราโอ้นี่กรอบก็จะเป็นทุ่มนครนะครับ
พระนางราค่ะค่ะ ค่ะ ต้นเมืองนครค่ะ
ทุ่มเมืองนครเลยทีเดียว
ค่ะที่ไหนไม่มีนอกจากเมืองนครเท่านั้นค่ะ
ครับผม นี่ก็จะเป็น
พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์ที่มาคู่กับลูกปัดที่แม่ได้มา
ค่ะเขาเรียกสุริยเทพค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โบราณเลยนะครับพี่น้องครับนี่ลักไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
2,000 ปีนะครับ
ค่ะ
นี่ครับไป
อันกับหลักกูนาคาเหมือนกันค่ะ
ครูนาคาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะมีไล่แบบค่ะ
ครับ
ค่ะ
องค์นี้นะครับแม่
เหมือนกันค่ะกูนาคาเหมือนค่ะ
ครูนาคาหมดเลยนะครับแม่
ค่ะเป็นปลากูบ้านกูเมือง
กูบ้านกูเมืองของเมืองนครนะครับ
ค่ะ น่าอยากหูยานค่ะ
โอ้ครับผม แล้วในส่วนของสร้อยลูกปัดเนี่ยครับแม่ครับ
ค่ะ
ลูกปัดเนี่ยทราบข่าวว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบ
ชอบค่ะ
นะครับถึงขนาดว่า ไข่ทีเอานาง
ค่ะ
ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น
ค่ะ
เอาเป็นฮาดที่โด่งดังไปทั่วโลกแต่คุณแม่
ค่ะ
ค่ายเผื่อที่จะ
ค่ะ เอามาซื้
เอามาสะสมลูกปัด
อลูกวัดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แรงดลบันดาลใจตรงนี้
ค่ะ มันบันนี้เองค่ะ
มาจากตรงไหนครับแม่
คือเชื้ออย่างเดียวว่าเพราะตั้งแต่เดิมมาเลยเป็นคนชอบพระธรรมโบราณเก็บทุกอย่าง
ครับ ครับ
เชื่อเหลือเกินว่าของนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถ้าของไม่ศักดิ์สิทธิ์ของไม่มีขาเขาไม่เอาไปไว้เป็นยอดประธานเลยค่ะ
ครับโอ้
ซึ่งเราคนนครนี่ครับผมพอตื่นขึ้นมามองตาขึ้นบนยอดประธานก็เห็นเลยว่าบนนั้นคือลูกปัด
ครับ
เมืองนครอยู่ยังมีความสุขไม่แต่ได้ก็เป็นมรดกโลกเลวใช่คนทั่วโลกจะต้องมาบ้านเราใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เราภูมิใจได้เลยว่าเรามีสิ่งดีๆไว้ให้คนที่มาทั่วโลกมาชื่นชม
ครับ ครับ
อย่างน้อยๆคนมองขึ้นไปบนยอดปราสาทเห็นปั๊บอย่างน้อยๆมาสัมผัสได้ที่หาดทรายแก้วพลองที่ปราสาทเขาก็เรียกหาดทรายแก้วเหมือนกัน
ครับ โอ้ครับแม่ครับ
จริงๆคือทะเลบ้านเราไง
คือใน บริเวณนั้นเนี่ยจากสีชนที่เป็นเลนะครับ
จากที่ชนน้ำดีจดปากพนัง
เป็นหาดทรายแก้วหมดเลย
คือหาดทรายแก้วมาแต่โบราณแต่คนมาแบ่งชื่อนั่นชื่อนี้เพื่อได้เป็นชื่อเป็นสิทธิ์ของตัวเองแต่จริงๆแล้วเดิมนะแต่บรรพบุรุษมาเขาเรียกว่าชื่อว่าคือหาดทรายแก้ว
ครับ ครับ อ๋อ คือรวมแล้วเป็นหาดทรายแก้วทั้งหมด
เป็นหาดทรายแก้วเป็นที่ขึ้นของพระธาตุ
รวมทั้งในเขตเมืองนครด้วย
ทุกตองค่ะ
ครับ
ทุกตองค่ะ
ครับผม นี่คือเรื่องราวของความเป็นโบราณนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนครศรีธรรมราช ได้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรศรีวิชัยใช่ไหมครับแม่
ทุกตองค่ะ เป็นเมืองหลวงอาณาจักรศรีวิชัยเป็นเมืองที่ใหญ่มาก
ครับ
คนไทยเป็นคนบุกชาวบ้านก็เป็นคนน้ำใจดี
ครับ
เขาเรียกว่าเขาอยู่ด้วยความ เจ้าเมืองเขาปกปักรักษาอยู่อย่างเจ้าเมืองผู้ทรงธรรมค่ะ
ครับ
ค่ะ นั่นคือเมืองนครที่ธรรมราช
ประวัติของเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นเวลาล่วงเลยมากี่พันปีแล้วครับคุณแม่
1,800 ปีแล้วค่ะ
1,800 ปีนะครับทั้งหมด
1,800 ปีแล้วค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ก็สร้างพระธาตุขึ้นมาประมาณ1,800 ปี
ครับ
พระเจ้าที่ธรรมโชกราช สร้างพระธาตุขึ้นมา เพื่อได้เป็นอนุสรณ์หรือเป็นสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
ให้คนทั่วโลกได้รู้จัก
ครับ
ว่านี่แหละคือเมืองนครศรีธรรมราช
ครับ
เป็นที่เก็บพระธาตุ ของพระพุทธเจ้า
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งส่วนใดฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฉันก็ไม่ทราบ
ครับครับไหมครับครับ ครับ
ค่ะ
ก็นี่คือความชื่นชอบหรือว่าเป็นคนที่ ศึกษาด้วยจิตวิญญาณนะครับ จากจิตสำนึกของคุณแม่มาตั้งแต่ในวัยเด็กเลยใช่ไหมครับในการชื่นชอบของเขาของที่เป็น
ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่อายุ10
คู่บ้านคู่เมือง
ปีค่ะ
ครับไหมครับ
อายุ10 ขวบเขาได้เก็บสัตว์ขึ้นจากใจทะเลฉันก็เก็บหมดแล้วค่ะ
โอ้เพราะแม่ก็มีชีวิตสัมพันธ์อยู่กับเลมาตั้งแต่เด็ก
คลกบดคลกเบื่อ
ครับ
ฮัก เก็บทุกอย่างค่ะ
ครับเพราะว่าของสมัยเด็กๆผมเองก็อยู่แค่เลนะครับเวลาข้องที่ขึ้นมาจากเลเขาเรียกข้องสัตว์เลคือเลมันจะสัตว์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้องสัตว์เลสัตว์เพราะในเลนี่สมัยโบราณเนี่ยเป็นที่ล่องเรือสำเภาที่คนสินค้าโบราณ
ค่ะ คนที่เขาที่การระว่างกินกับไทยเองอะกินกับไทย
ครับผม ครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลื่นมันซัดมานานวันเข้านานวันเข้านะข้องโบราณเหล่านั้นมันก็จะทุกสัตว์ขึ้นมาใช่ไหมครับคุณแม่
เรือมันนับปางกลางทะเล
ครับครับ
ทีนี้พอคลื่นสัตว์คลื่นใหญ่มันก็สัตว์ปากคักว่าหักวัง
ครับ
ทีนี้เราเป็นลูกเล่นี่ค่ะชาวบ้านตรงนั้น
ครับครับ
เดินไปเจอไปก็เก็บมาไว้
ครับ
รวมมาเป็น จาก1 ชิ้นเป็น2 ชิ้นจาก2 ชิ้นเป็น คือจาก10 ชิ้นเป็น100 ชิ้น100 ชิ้นเป็นพันชิ้นจากพันชิ้นเป็นหมื่นชิ้น
อืม ครับ
จนเดี๋ยวนี้มีมากจนว่า ไม่มีที่จะเก็บก็เลยต้องคิดสร้างพิพิธภัณฑ์
ครับ อ๋อ
พอคิดสร้างพิพิธภัณฑ์แล้วตัวเราชาวบ้านนี่ก็จะขึ้นมาจากไหนก็เลยเริ่มคิดจัดหานี่ขึ้นมา
ครับ ครับครับ
เพื่อเอาเงินส่วนหนึ่งที่ว่าเลือจากการจัดหานี้นะ
ครับ
มารวมกันสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา
ครับ ครับ
อนุชนรุ่นหลัง
ครับ
ได้สืบทอดต่อไปค่ะ
ครับนี่คือเป้าหมายในวัตถุประสงค์ที่ คุณแม่และผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งอาจารย์ไข่มาริวนานะครับจัดงานดนตรีกวีศิลปะในวันที่3 4 5 พฤษภาคมนี้ที่หาดทรายแก้วรีสอร์ทนะครับเพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้ไปสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของลูกปัดอย่างเดียวนะครับทุกเรื่องราวของอาณาจักรศรีวิชัยประจำเมืองนครศรีธรรมราชก็ว่าได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นที่แหล่งที่เรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม
ค่ะ
ของลูกหลานสืบทอดกันไปอีกชั่วกาลนานเพราะฉะนั้นพี่น้องครับพักเบรกฟังเพลงศิลปินลูกเมืองนครกันก่อนนะครับพี่น้องครับเร็วเบรกหน้ามาฟังเรื่องราวที่คุณแม่เยิมจะนำเสนอให้กับพี่น้องได้โรเรื่องของศรีวิชัยกันต่อนะครับกลับมาสู่รายการคอทองแดงนะครับกับผมน้าหลวง
ค่ะ ค่ะ
ราเชนทร์ กิ่งทองและคุณแม่เยิมนะครับเรืองดิษหรือว่าผู้ใหญ่เยิมเรืองดิษของพี่น้องชาวหมู่หนึ่งตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นอำเภอที่มีความสำคัญโข กับเมืองนครมา
ถูกต้องค่ะ
ยาวนานเลยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่าศาลา มีส่วนสำคัญตรงไหนที่แสดงให้เห็นว่าโขกับเมืองศรีวิชัยมาโดยตลอดครับเห็นไหมครับ
เมืองโมคคลานค่ะ
ครับ
เมืองโมคคลานนี่เป็นเมืองคูบ้านคูเมือง
ครับ
อยู่ในอำเภอท่าศาลา
อ๋อครับผมแม่
กติอย่างที่พูดนั่นแหละค่ะ
ครับ
ตั้งดินตั้งกวาตั้งยาแคดโมนโมคคลานตั้งก้อนเมืองนครตั้งลังนาสายแก้วที่โทษเนวยาวยีอยากสู้ชนนำดีและจดปากผนังเป็นถีตั้งบ้านตั้งเมืองตั้งวัดตั้งว่าเป็นที่มาของเรื่องราวเบื้องหลังเอ้ย ตั้งนี่คือสร้าง
อ๋อขาใจกับแม่
ตั้งบ้านตั้งเมืองคือสร้างบ้านสร้างเมือง
ที่เมือง
เมืองนั้นเมืองโมคคลานจะมีตอนนี้ก็ไปดูได้เลยค่ะ
มกรา ครับ
จะมีคนตีหม้อตีอิฐ
ครับ
อิฐนี่ก็คือหมายความว่าเอาไปสร้างบ้านสร้างเมือง
ครับครับ
หม้อก็เผื่อทำมาหากินหูอาหาร
ครับไหมครับ
นี่คือมีที่เมืองโมคคลานอำเภอท่าศาลา
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วยังมีวัดที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากอยู่ที่ทาราชด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ท่าศาลาค่ะวัดเขาคุณพนมค่ะ
อ๋อคุณพนม
วัดคุณเขาคุณพนมคืออยู่ที่อำเภอพรหมคีรี
อ๋ออยู่พรหมคีรีแต่มันต่อแดนกับทาราครับ
แต่มันต่อแดนติดกันเลยค่ะ ค่ะซีชน
ครับ
ก็อยู่ต่อแดนกับท่าศาลา
ครับ
ซีชนก็มี ที่ทำพิธีของศาสนาพราหมณ์สมัยโบราณค่ะเขาเรียกว่าตรงนั้นอาจจะเป็นวังวังนึงเขาเรียกเข้าคานะคะเข้าคา
ครับ ครับ อ๋อ เข้าคาเข้าคา
ทุกปีก็จะทำพิธีบวงสรวงกันที่นั้น
ครับ
เข้าคาก็มีไปดูได้เลยก็มีพระพิฆเนศองค์เยอะๆยังมี ความเป็นมาของพราหมณ์
ครับ
เป็นวัฒนธรรมของพราหมณ์
ครับ
เพราะว่า นครเนี่ย พุทธมันคู่กับพราหมณ์นี่ค่ะพระ
อืมใช่ครับไหมครับ
พราหมณ์มาก่อน
ครับ
เรายังมีข้องเนี่ยเปิดตลาอีกมากมายอย่างน้อยๆคือเรามีเอาทองคำ
ครับ เอาทองคำคือ
คือเอาทาซาลาค่ะเขาเรียกว่าเอาทองคำ
เอาตาซาลาครับผมครับ
ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ
ครับ
มีมากไม่ใช่มีแต่ปูห้อยปูปลา
ครับ
เรามีแร่ธาตุมากมายที่ในท้องทะเลนะคะ
ครับครับ เพราะว่าตอนนี้เว็บไปเรื่องของคุณแม่แรกเรื่องเรทัศในเอาทองคำของนครศรีธรรมราชนิดหนึ่งรู้สึกว่า บริษัทต่างชาติที่เข้าไปเพื่อที่จะดูดเอา ทรัพยากรน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าศาลาใช่ไหมครับแม่
ถูกต้อง ถูกต้องอาหารก็อยู่ในอ่าวท่าศาลาเหมือนกันค่ะ
ครับผม อ๋อครับไหมครับ
อยู่ในอ่าวท่าศาลาค่ะ
ครับ
แล้วท่าศาลามีน้ำเรที่ดีที่สุดก็คืออยู่ที่ท่าศาลาอยู่ที่ตำบลตาขึ้นเหมือนกันค่ะ
ครับ อ๋อครับไหมครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องราวของแห่งความสมบูรณ์ของอาณาจักรศรีวิชัยหรือเมืองนครศรีธรรมราชนะครับสมบูรณ์ในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมธรรมชาตินะครับหรือว่าความเชื่อความศรัทธานะครับเราจะได้เห็นในว่าความรุ่งเรืองของอาณาจักรศรีวิชัยกับเมืองนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมนะครับไปพบและสัมผัส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับงานดนตรีกวีศิลปะ นะครับเพื่อนำทุนมาสร้าง พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์อาณาจักรศรีวิชัยเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่อยากจะบอกว่าพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอย่างเดียวนะครับคุณแม่ครับเราว่าความตั้งใจของคุณแม่หลังจากที่ได้ร่วมพูดคุยกับรายการคอทองแดงมาเนี้ยเราจะได้เห็นได้ว่าคุณแม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากที่จะให้ทำให้
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
พิพิธภัณฑ์นี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแหล่งการเรียนรู้นะครับของรักเหงาตัวเองของลูกหลานชาวเมืองนครและพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวไทยที่ไปสัมผัสเมืองนครแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่นี่แล้วก็ได้รู้ว่าโอ้รักเหงาของอาณาจักรศรีวิชัยมาเป็นแบบไหนมีสิ่งสำคัญอะไรบ้างใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะ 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 ก็เราจะได้เห็นถึงความว่าเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่
ครับ
ค่ะดังเพลงที่ร้องไว้ว่า เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำมาหากินและแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างยาวอยู่ร่วมกันไปเราอยู่เป็นสุขสนุกสนานเราสร้างถิ่นฐานไว้จนยิ่งใหญ่เมืองไทยเรานี้แสนดีกระไรเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ยเรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย
ครับเป็นนะครับนี่คือ เสียงเพลงเทรองมาจากหัวใจของแม่นะครับ ที่รองมาจากหัวใจของคุณแม่เยมเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความรักในชาติพันธุ์ความรักในรักเงาความรักในความเป็นตัวตน พี่น้องครับ คุณแม่ได้ปฏิบัติไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวนะครับว่าคุณแม่เนี่ยอย่างเช่นพี่น้องจะได้เห็นถึงสิ่งที่คุณแม่ได้สะสมเอาไว้ได้ศึกษาสะสมได้เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานในทุกวันนี้ ความเป้าหมายของคุณแม่ไม่ใช่เก็บเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
ทางการเงินแต่คุณแม่เก็บเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางความรู้สึก
ค่ะ
นะครับให้กับอนุชน รุ่นหลังรุ่นปัจจุบันและก็รุ่นข้างหน้า
ค่ะ
นะครับว่ามูลค่าของรักเหงาของตัวเองเนี่ยมันมีมูลค่ามากมายมหาศาล แค่ไหนนะครับมากมายว่า ศิลปินเกาหลี <laughs> มากมายว่าวัฒนธรรมจากต่างแดนที่มันท่าโทมเข้ามากับความเจริญของการสื่อสารนะครับ เราจะได้เห็นได้ว่าประเทศ เกาหลีประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาใช้รากเหงาของวัฒนธรรมมาเป็นจุดค่าย
ค่ะ
นะครับ และปีหน้าประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วใช่ไหมของคุณแม่
ค่ะถูกต้องค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณแม่ ได้ศึกษาได้สะสมมาทางชีวิต กับเรื่องราวของความเป็นอาณาจักรศรีวิชัย ผมคิดว่าเมื่อเปิด AEC หรือว่าเปิดประชาคมอาเซียนในปี2ปีข้างหน้านี้นะครับมูลค่ามันจะมีต่อพี่น้องชาวนครยักษ์มากมายมหาศาลแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันงาน 3 4 5 พฤษภานะครับพี่น้องครับกับเทศกาลดนตรีกวีศิลปะเพื่อที่จะนำเงินมาสร้างพิพิธภัณฑ์ แห่งประวัติ ในทุกเรื่องราวของอาณาจักรศรีวิชัยที่หาดทรายแก้วไปกันนะครับพี่น้องครับและตอนนี้เบรกนี้ไปพัก ชม มิวสิกวิดีโอและฟังเรื่องราวของเสียงเพลงนะครับของความแตกต่างความแตกแยกความแตกต่างทางความคิดนำพาสู่ความแตกแยกนะครับจนว่ารบราฆ่าฟันกันแล้วคนที่เสียหายทางชีวิตและทรัพย์สินก็คือคนไทยนะครับเป็นบทเพลงแห่งร่องรอยของประวัติศาสตร์เป็นบทเพลงแห่งบาดแผลทางใจของสังคมไทยนั่นคือบทกลอนนิคมนะครับที่นายนั่งประเคียงระฆังทองได้ จารึกประวัติศาสตร์เป็นบทกลอนเอาไว้นะครับโดยผู้อนุญาตให้ผมได้ถ่ายทอดกับบทกลอนนิคมกับรายการคอทองแดงนะครับแล่งกันบ่ายๆกับน้าหลวง ราเชนทร์ กิ่งทองและคุณแม่เยิ้ม เรืองดิษฐ์นะครับพี่น้องครับกับการมาพูดคุยถึงเรื่องราวของความเป็น นครศรีธรรมราชหรือว่าอาณาจักรศรีวิชัยแต่เก่าการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณแม่นะครับได้บอกเล่าเรื่องราวของความตั้งใจของแม่นะครับที่จะทำ เรื่องราวของการเผยแพร่ ทั้งหมดที่คุณแม่ได้สะสมเอาไว้นะครับว่าแม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะให้ลูกให้หล้าน อนุชนคนรุ่นหลังๆได้ ศึกษาสืบสานเผยแพร่ รากเหง้าของตัวเองแบบไหนครับเรียนเชิญคุณแม่ครับ
ค่ะ คือครั้งแรกงั้นก็คิดว่ามีบ้านทั้งหลังมีพิพิธภัณฑ์ทั้งหลังนี่ก็พอแล้วแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้มีที่หลังแล้วก็เขายังเก็บไม่หมด ในเมื่อเก็บไม่หมดนี่เหมือนกับว่าเรามีนักเรียนที่จะเรียนนะคะแต่ไม่มีโรงเรียนนะคะ นี่ก็เหมือนกันเมื่อกับสร้างโรงเรียน ให้กับพวกโบราณนะคะ อย่างน้อยๆเมื่ออาคารช่วย ข้องเดียวไปใช้ดูดีคนดีมาตอนนี้ไม่ได้คิดแต่ว่า ชาวบ้านมาต่างขึ้นนะคะเราคิดว่านี่แหละคือหน้าตาของประเทศชาติให้คนตัวโลก ในอาเซียนที่เขาจะมาบ้านเราค่ะได้มารู้จักวันนี้หรือประเทศไทย ให้เขาเราได้เห็นอย่างเชิญหน้าชูตาว่าเราก็มีเราไม่ใช่วดดีแต่เรามีดีที่โหวตเขา ให้พี่น้องทุกคนคนเมืองนครค่ะรวมกันเป็นเจ้าภาพนะคะรวมกันเป็นเจ้าของ ทุกอย่างในพิพิธภัณฑ์นาตาแก้วให้ฉายของป่าเยิ้มของผู้ใหญ่เยิ้มไหมเป็นข้อคนไทยที่รักตัวเองรักชาติรักแผ่นดินรักถิ่นเกิดไม่วันนี้ก็วันข้างหน้าค่ะถ้าเขาอยู่แล้วก็เขาไปแล้วค่ะให้ช่วยเก็บให้ช่วยกันอนุรักษ์นะคะนี่แหละจะได้รู้จักรักห้าของตัวเองจะได้รู้จักแผ่นดินของตัวเอง ทุกคนวันข้างหน้ามีแค่นิดเดียวค่ะวันข้างหลังที่ผ่านมามากอยากว่าวันข้างหน้าให้ทำเถอะค่ะฉันจะทำสิ่งดีๆที่สุด ในวันนี้ ให้ดีที่สุดไอ้วันข้างหน้าไม่ต้องเอ่ยถึงเอาวันนี้ให้ดีที่สุดนั่นคือตัวของเราค่ะ
ครับพี่น้องครับและนี่คือ ก้นบึ้งของหัวใจจากคุณแม่เยิ้ม เรืองดิษฐ์นะครับที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องที่ติดตามรายการ คอทองแดงกับจันส้ม IPM ช่องโชว์ใต้ช่องที่34นะครับพี่น้องครับผมข้อใช้พื้นที่นี้ในการเผยแพร่อัตลักษณ์แห่งรักเหงากับการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับเมืองนครหรือว่าเมืองศรีวิชัยก็ว่าได้
เมืองนครค่ะ ค่ะถูกต้อง
นะครับคุณแม่ครับวันที่3 4 5ที่หาดทรายแก้ว อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องครับกับเทศกาลดนตรีกวีศิลปะ ในงานวันนั้นก็จะมี การแสดง ของศิลปินมากมายไม่ว่าจะเป็นคะแนนในเรื่องของ เรื่องของกวีเรื่องของศิลปะการเวียวาดการเขียนด้วยใช่ไหมครับคุณแม่
ค่ะค่ะ
พร้อมด้วย ศิลปิน นักร้องมากมายที่จะไปร่วมแสดงกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ3 วัน 3 คืนแต่ว่าไฮไลท์ของงานคือวันที่5นะครับอาจารย์ไข่มาริวนาถึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ร่วมในการนำพาที่จะสร้างสรรค์ การเผยแพร่ตรงนี้รวมกับคุณแม่ซึ่งอาจารย์ไข่มาริวนาโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ให้ความเคารพศรัทธาในตัวแม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นได้รวมกับคุณแม่และก็องค์คาพยพทั้งหมดของทุกภาคส่วนนะครับจัดงานนี้กันขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งหาดทรายแก้วเป็นพิพิธภัณฑ์ในการศึกษารากเหง้าในทุกเรื่องราวของชาวเมืองนครและอาณาจักรศรีวิชัย
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับพบกันนะครับ3 4 5 นี้ที่หาดทรายแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องครับ ถ่ายนี้นะครับให้แม่ได้ฝาก แง่คิดสำหรับคนรุ่นใหม่ๆที่กำลังหลงใหลอยู่กับอารยะตะวันตกตะวันออก นะครับที่อาจจะมองเห็นแค่ ความสำคัญของเรื่องโบราณเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่อง
ค่ะ
ของรายขาหันไปให้มูลค่า
ค่ะ
กับอารยะวัฒนธรรม ต่างชาติที่มันท่าโทมเข้ามากับสื่อต่างๆให้คุณแม่ได้ฝากมากับลูกกับหลานนักนิดครับ
ค่ะ ถ้าอยากให้ตัวเรามีขาเราก็ต้องมองสิ่งไกลตัวให้มีขาด้วย ถ้าอยากให้คนอื่นรักเรา เราก็ต้องรักคนอื่นด้วย ดังสิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ฉันไม่ได้หวังสิ่งใดนอกจากคำว่า ทุกคนอย่าลืม แผ่นดินเกิดของตัวเองให้รักตัวเองรักชาติรักแผ่นดินรักถิ่นเกิดของตัวเองแล้วนั่นแหละ จะถึงในคำว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ ให้รักตัวเองให้มาก
ครับ
ให้ อย่าลืม น้ำนุ่มนะคะ
ครับแม่ครับ
ค่ะ ไม่ใช่น้ำต้ม
<laughs> ครับผม
ให้นึกถึงน้ำนมแม่ให้มากกว่าน้ำต้มที่กำลังจะ
ครับครับผม
ที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้
ครับ
เลิกละเถอะค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับและนี่คือความในใจของแม่เยิ้ม เรืองดิษฐ์นะครับผู้ที่ มีความตั้งใจนะครับ ที่ดีให้กับเกิดขึ้นกับสังคมนี้ในทุกเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับการ ทำการเผยแพร่ ศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องราวของโบราณอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น ของโบราณชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ให้ลูกให้หลานได้เห็นคุณค่าของความสำคัญแห่งความเป็นรากเหง้าของตัวเองและพบกันนะครับพี่น้องครับกับวันที่3 4 5 นี้ที่หาดทรายแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชกับเทศกาลดนตรีกวีศิลปะ เพื่อที่จะนำเงินมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เก็บของโบราณคู่บ้านคู่เมืองนครนะครับที่คุณแม่ได้สะสมเอาไว้ให้เป็น สมบัติของสาธารณะให้ทุกคนได้มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ ค่ะ
ในรากเหง้าของตัวเอง
ค่ะ
นะครับในชาติพันธุ์ของหมู่เราชาวใต้
ถูกต้องอ่ะ
คนใต้หัวใจทองคำครับรักกันเหมือนลูกต้อมุ้งเดียวกัน
ครับ ถูกต้อง ครับ
ครับผม
กินย่อยตายกลางร่างเล็กครับ
ไอ้ <laughs> กินเย้ย
ตายกลาง
กับร่าง
เหล็กเราไม่เข้าค่ะ
ระ อ๋อ <laughs> พี่น้องครับวันนี้นะครับในคอของผมทั้งหมดแล้วก็ ที่กองอยู่บนโต๊ะตรงนี้นะครับเป็นของโบราณทั้งสิ้นอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี
2,000 กว่าปีค่ะ
พร้อมด้วยแว่นทั้ง3วงนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับนี่คือของโบราณของแท้ๆนะครับพี่น้องครับผมมีบุญเหลือเกินวันนี้ที่ได้ นำมาใส่นิ้วของตัวเองนะครับนี่แว่นนี้นะครับไม่มีการปรุงแต่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนหรือหัวแว่น
ค่ะ ค่ะ
โขกับลูกปัดโบราณทั้งสิ้นนะครับว่าวงนี้ด้วยใช่ไหมครับคุณไหม
วงนี้ไม่ใช่ค่ะ
วงนี้ไม่ใช่นะครับ
วงนี้เป็นเพชรโบราณของทางใต้ค่ะ
อ๋อครับ แต่ก็เป็นของโบราณเหมือนกัน
ของโบราณค่ะ
ของโบราณเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าชุดเนี้ยชุดนี้ก็เป็นมาจากกับพร้อมลูกปัด
ค่ะค่ะ ค่ะพระลูกปัดค่ะ
อ๋อครับผมพี่น้องครับวันนี้ต้องก็ ขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามรายการขอทองแดงกันด้วยดีเสมอมาและที่สำคัญต้องกราบขอบคุณคุณแม่เยิมเรืองดิษนะครับปราชญ์ชาวบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้มานั่งรวมพูดคุยกับผมแถมยังนำข้องที่คุณแม่ ได้สะสมเอาไว้วัตถุมงคล คู่บ้านคู่เมืองนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยลูกปัดโบราณไม่ต่ำกว่าอายุไม่ต่ำกว่า 2,000 ปีนี่คือเศษเสี้ยวหนึ่งที่คุณแม่นำมาได้เท่านั้นเองถ้าใครต้องการที่จะชม นะครับของแท้ๆที่เต็มที่ไปกันได้ที่หาดทรายแก้วรีสอร์ท
หาดทรายแก้วค่ะค่ะ
หาดทรายแก้วรีสอร์ทนะครับ
หาดทรายแก้วรีสอร์ทค่ะ
ครับที่ ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณแม่นะครับที่มาร่วมรายการ
ค่ะ สวัสดี
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับและอย่าลืมนะครับพี่น้องครับพบกันในวันที่3
ครับ
4 5 พฤษภาคมนี้เทศกาลดนตรีกวีศิลปะที่หาดทรายแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านลำลากันด้วยเลยครับผมสวัสดีครับ